สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่แก๊งเอิร์ธ V2 นะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแก๊งเอิร์ธ V2 นะครับผมวันนี้เรามา อยู่กับเกม FC Online อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว FC Member นะครับผมซึ่งผมเป็นระดับไอคอนระดับหัวจ่ายนะครับผม ซึ่งมาดูนะครับผมสิทธิประโยชน์ได้อะไรมั่งก็มี icon reward นะครับผมได้ cashback คืนเงินคืนนะ แล้วกล่อง BP Box นะครับผมมา เราจะมาดูครับผมอันนี้ก็เริ่มเดือนพฤษภาคมก็จะมี icon reward อยู่ 2 กล่องเนาะกล่องแรกก็จะเป็นมีการ์ดด้วยนะเป็นการ์ด6-8นะครับผมแล้วเงินอีก3ล้านล้าน นะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการ์ดมี VIP นะครับผม30วันแล้วก็การ์ดป้องกันการแหก แล้วก็มี 5,000 TC นะครับผมเนาะรายละเอียดประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเรียกว่า แพ็ค FC Member นะครับผมเราจะโชคดีหรือโชคร้ายนะ นี่นะครับผมเนาะก็จะมีอยู่2ชิ้นนะครับผมเนาะก็จะมีการ์ด23 HW นะครับผมเนาะ6-8 แล้วก็เงิน300ล้านนะ ไปครับผม มาขอเคลียร์กันก่อน300ล้านครับผมกับ member ครั้งนี้นะครับผมมา การ์ด member FC member นะครับผมเนาะโดยค่าพลังเริ่มต้น107นะครับผมขอแบบ ลั่นๆนะ มาครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามแกงเอิร์ธ V2 ให้ด้วยนะครับผมมา6-8 ออก 8 แน่นอนนะครับผม มา ไปคำที่คำว่าเปิดครับ Open Open one pack มา ไฟใหญ่ป่ะไฟใหญ่ครับผม HW ครับผมเยอรมันครับ CDM ครับ เฮ้ย อันเด็ดครับผม โรแบน อลิสนะครับผมอ่านผิดขออภัยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามแกงพี่ทูนะจะได้มีพีถัดไปบ๊ายบายครับไว้เจอกันที่คลิปหน้า FC Member